ไอ้เหี้ยเนี่ยตรงไหน
What the fuck เข้าผิด
What the fuck
ไอ้นับ
เดี๋ยวนะโอเคอ่ะเดี๋ยวใช่ไหมโอเคครับ
กลับตอนไหนเรากลับ
สวัสดีครับ อยู่กับผมน้ำนะครับจากช่องแฟนอาทีแฟมิลี่เอ้ย ลบแฟมิลี่ออกไปเป็นแฟนอาทีเฉยๆ แล้วก็อยู่กับแคร์ใน Stream Liner หรือหลายๆ YouTube นะเอาไป
แล้วอยู่กับอีฉันฟิว
เยอะแล้วก็อยู่กับคุณฟิลนะครับ ซึ
ซึ่งเป็นกรรมกรวยหั่วการ
งเป็นเขามา
กำมาเกวย
<laughs> ซึ่งเขาเป็นกรรมการนะ
กรรมกรวยหัวการ
ไอ้แคร์ไปไหนวะ แคร์จ๋าอยู่ไหน
เฮ้ยทำไมตรงนี้เขาทำแปลกจัง
อ้าวเจอแล้ว
เขาเย็ดกันไหม
ไอ้สัตว์
เฮ้ยเดี๋ยวคลิปเสีย
โอ้ยใครวะ
ลืมบอกไปวันนี้ก็จะมาเล่นซีรีส์นะ ซีรีส์ไม
อ้าวพี่นับอยู่ไหน
อยู่ซี่เอ้ยอยู่ไผ่
แล้ว
เอ้า แต่วิ่งไล่แปะยังไง
เล่นแบบแหละ เล่นตัดไม้ก่อนตัดไม้ก่อนตัดไม้
ตบแม่งตบแม่ง
โอ๊ ย
ตบแม่งเออตบแม่งเออ
เอ้ยไม่ได้เล่นฆ่ากันเอ้ยไม่ได้เล่นฆ่ากัน
แล้วพี่ตบผมทำไม
โอ้โห
อยากตี
มึงตบ
เอ้ยอย่าเอาต้นไม้
อย่าของผม
ไอ้แคร์ใจร้าย
หัวขโมย
ซึ่งคนที่ติดตามแคร์เขาจะได้ดูคลิปทุกวัน ทุกวันนะยกเว้นเขาจะไม่ไปโรงเรียนอ่ะ พวกผมจะไม่อะไรอะ จะไม่มา cast บ้านเขา
เราไม่ติดตามกันหรอก
ไม่ถ้าได้ติดตามจะได้นี่ไง จะได้อะไรได้ cast เกมทุกวันอะ cast เกมจะได้ดูคลิปของแคร์
เลยพี่น้อง คนอย่างเรา
ทำไมไม่เอาโทรศัพท์มาจะได้ป่านนี้ได้ cast เกมไม่นานเลย
สวัสดีคนมันก็โอ้โหวันนี้สวยมากทำกระทงไปแต่ไม่ได้เอากระทงกลับ
คนอย่าง
อ๋อแล้วก็บอก
ครูเขาเอามาขาย
แล้วก็อีกอย่างนึงนะใครที่วันนี้เป็นวันลอยกระทงแล้วก็ไปลอยกระทงกับ แฟนพ่อแม่เพื่อนเพื่อนก็เป็นเพื่อนที่ดีนะส่วนผมอะลอยกระเทยไปก่อนละ
เพราะมีแต่กระเทยจีบ
เว้ย
คุย พี่มาตุยวันเพื่อโห
ส่วนนี้ฉันก็ไปลอยกระทงกับพี่ชี
ส่วนคุณฟิลเขาไปลอยกระทงกับพ่อแม่เขา
ส่วนดิฉันนะ
อีควายอีฉันไม่ใช่อี
ฮะ
อีกฝ่าย
ส่วนผมไปลอยกระเทยทุยไปลอยกระทงกับพ่อแม่ฮะ
โอ้ วันนี้เรานัดกันจะมา
เสียดายจังเลยกูโสด 100%
เอ้ยอย่ามาแย่งดิ
ล็อกดิแค่ล็อกดิว้าว
รู้เลย
ไอ้ฟิวไปกวนดิเดี๋ยวคลิปมันก็เสียแล้ว
บ้าน
ดีใจด้วย
คลิปเสียนะตามถึงบ้านเลยนะ
ใช่เหรอ ไม่รู้ว่าบ้านเราอยู่ไหน
เออ
เสียงรถผ่านแม่ง
ไม่รู้อ่ะ
คุย
กวนประสาทมากเลย อยากไปเนี่ยแต่ว่าที่วัดวันลอยกระทงเนาะวัดก็ต้องมีนี่
เดี๋ยวครูด่าเดี๋ยวครูด่า
เด้อดังเด้อ
<laughs> เดือดังเลย
เด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อไง
พ่องตายพ่องตาย เดี๋ยวครูด่าไงพี่
โอ้มันรับอาจใจเย็น
ป้าดีเด้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว
นี่มันผิดแล้วฮะพี่อยู่ไหน
ตัดต้นไม้อยู่
อยู่ไหนโล
เอ้า
อย่าให้เด็กไอ้นับ
อยู่แล้ว
อย่าให้เด็กกินกาแฟ
ทำไม
แม่งขม
ไม่เห็นขมเลยเมื่อกี้ผมก็กิน
แล้วตอนโตกินกาแฟ พูดเต็ม
ว้า
รวมมิตรไง
เฮ้ยอย่าลืมดิว่ากูอัดคลิปอยู่
รวมมิตร
อย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกด
เฮ้ยผมไปฆ่าแกะดีกว่า
ใครที่อยากดูอะไรฮ่าๆดูที่รวมมิตร
ให้ไปที่ช่องของคุณฟิลได้
รวมมิตรสัก
เอาเลย <laughs> ลืมไปฟิลยังทำรายการไม่ได้เลย
<laughs>
โอ้โหโว้โว้
เออแกะหน้าคุณติ๋มอะเฮ้ยแกะโอ๊ยชิบหาย
รวมมิตรป่านนี้ก็คงไม่ค่อยฮาอะไรเพราะว่ามันมีแต่คลิปเก่าๆคลิปใหม่ๆไม่ค่อยฮาหรอก แค่เสร็จยังจะได้ไปทำบ้านกัน
ไอ้นี่ อะไรวะ
ตรงไหนอ่ะ
ดูรวมมิตรตอนที่2เอ้ยไอ้
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
มึงเงียบไปดิ
พศ 2014อ่ะ
ตรงไหนข้างบนนู้นน่ะ
พศ
เออสร้างบ้านข้างบน
2014มันตอนที่1ถึงตอนที่900
มึงไปดูเอาเองเลยไป
กูพูดไปงั้นแหละหนุ่มใหม่แล้วตบยันแตกเลย
<laughs> ไม่เห็นเจ็บเลย เพราะแม่งไม่โดนกู <laughs>
จะให้โดนไหม
เฮ้ย
แมว
มันไอที่ไอตัวอัดคลิปของแคร์มันอัดไอ้นี่ได้ด้วยนะอัดหน้าตัวเองเออไปไหนไปไหนไหนทางนี้ทางนี้
ผมครับกล่องขายแล้วใช้กล่องเดียวนะไม่ต้องได้ประหยัด
เฮ้ยแกะ
มือแดงเลยเหี้ย
จะบอกให้ที่นี่ซีดนี้เป็นซีดที่พี่เคยเล่นมาก่อนนะแต่ว่าเหล็กนี่หายากมากแถวนี้แม่งมีแต่โค
เฮ้ยถุยน้ำลายมา เหล็กหายากเหรอ
เหล็กหายากโคตรเลยแบบว่าถ้ำไม่มีเลย ยกเว้นว่าจะไปข้างหลังข้างหลังมันเฮ้ยไม่ได้สร้างตรงนี้สร้างบ้านถ้ำเลยสร้างบ้านถ้ำ
อ้าว
เนี่ยตรงเนี้ย
มาดิ
เนี่ยขุดไปขุดไปสร้างบ้านถ้ำน่าอยู่อะเพราะว่านี่เป็นซีที่ภูเขาใหญ่มากเลย เคยเล่นคนเดียวแล้วนี่มันไปโผล่ที่นู่น
ฟิว ถ้ามึงมีน้องมึงจะทำไงวะ
ไอฟิวมีน้องอยู่แล้ว
เออวะ ถ้ามึงมีน้องผู้หญิงอะมึงจะทำไง
ก็ตบมันดิ
ปวดตี
ตบมันเออ
เฮ้ยแค่อัดคลิปอยู่
เราตบมันไม่ได้ตบไอ้นี่ตบน้อง <laughs>
เราตบมันอ่ะ
อ๋อตบมันตบมัน
ตบมันตบมันตบมันไม่ได้ตบน้อง
เล่นมุกหาได้เองนะมึงฮา
ต้องตบมันนะ ตบแล้วมัน
ไปหาช้างตบมันมา
เราไม่ได้ตบมัน
ไปหาช้างไปสัตว์
ซีนี้เล่นประมาณ50 ตอนนะครับ
เฮ้ยทำไมพี่หายไปนานแล้ว
กูอยู่นี่
ไปดูคลิปดิ
อ้าว
นี่
ไปดูคลิปดิไอ้เนี่ยแม่ง
ขุด พี่ขุดแถบหนูขุดแถบ
อย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่นน้ำลาย
เฮ้ยยัง เออขุดไป
เฮ้ย what the fuck กัน
สปอย what the fuck
อ้าวโอ๊ยตีผมทำไม
ใครตีอะไรหมาตี
Fuck what the fuck วะ
เนี่ยขุดข้างล่างเลย
ไม่ต้องเอา ไข่สั่งมึงขุด เออขุดลงไปขุดไป ขุดลงไปแล้วไม่ต้องขุดอีกไงไม่ต้องขุดอีกไง
ก็สร้างบ้านตรงนี้เลย
ไม่เดี๋ยวจะสร้างเป็นห้องไงห้องใครห้องมัน
นี่ห้องหิน
เนี่ยถ้าเรามีน้องเหมือนเนี่ยตบมันเลยอะ
พี่ทางนี้นะ
ไม่ห้องพี่ทางนี้ทางซ้าย
เนี่ยไอ้แค่
ผมทางขวา
ถ้าเรามีน้องเหมือนเนี่ยเราตบมันเลยอะ
เฮ้ยแค่ถ้าไปทางขวามันจะทะลุเลยนะ
ตบหัวมันเลย
เหรอ
ทะลุไปนี่เลย
กล้าทีมนี่หว่า
รอยตีนเลยไงล่ะ
ร้อยตีนเลยยิกลี่
โชว์
นี่
บอกตัวขาวมันเหมือนอะไรแค่เนี่ย
ตีนเลยไปซะ
ไม่มีถ่านอ่ะเอาเผาเลยดีกว่า
ดูพี่ดิน้อง
เฮ้ยอย่าเดี๋ยวขุดไปก็เจอ ซีนนี้ถ่านแม่งโคตรเยอะ
นี่อะไรวะ อะไรวะพี่ดูดิ
ไหนอะ
กระเทย
กระเทยพ่อมา
ไหนวะ
ไอ้ลุงทอง
เขาเมื่อกี้เขาอะไรเหรอครับ ท่านผู้ชมเห็นอะไรแปลกๆครับ
เดี๋ยวหน่อยก็
เมื่อกี้มันอะไร เดี๋ยวแป๊บนึงขอ ตัดตอนแป๊บนึงครับ
เดี๋ยวหน่อยก็
มึงอย่าเพิ่งมาเล่นมุก อัดต่อมา เขาบอกว่าพื้นที่แชร์ใกล้เต็มแล้ว
ไอ้นะไอ้นะ
เดี๋ยวอัดคลิปนี้แล้วก็ลดคลิปอื่นไปวัดละ
เดี๋ยวนี่
ฮะ
เราเล่นแบบทายคำถาม
ฮะ
ทายคำถามมาเฮ้ย
ทายคำถาม แล้วใครทายผิดก็โดนตีเลยไหมครับ
แค่มาเราจะมาเล่นกับอะไรกันสักหน่อยนะ
ทายคำถาม
ใช่
ใครผิด
กล้วยคืออะไร
ก็คือบานาน่ะ
บัตนาบันแปะดิ
อ้าว
กล้วยคือเป็นแน่ๆ
พิษกล้วยคือกล้วยไงไอ้สัส
นั่นเนี่ยคุณนึกอะไรดีอะ
โอ้พี่ทำอย่างนี้พี่ไปเถอะ
แล้วหนังหมูหนังเป็ดหนังไก่หนังอะไรมันที่สุด
หนังเอ็กมั้งไอ้สัส
ผิดหนังหมู
<laughs>
อ้าว
ควาย
เอ๊ะเองไม่ได้เล่นก็ไม่ได้ตีค่า เฮ้ย
ตีนี่
สัตว์
เมื่อกี้ผมเลยจะเปล่าตีพี่
<laughs>
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หน่อย
โอ้แม่งเล่นดาบไม่ได้
เองก็ตีแค่
เอาเปีย เมื่อกี้ผมตอบผิดพี่ไม่ตีโอ้เจริญเลยพี่
แค่ก็ตายเองดิ
ไม่เอ้ยไม่เอาเล่นในไอ้นี่ไม่เล่นตีในไอ้นี่
ไม่ครับ
ไม่ใช่ไม่ต้องเล่นตีในข้างนอกนี่เล่นในตีในแม่คราฟนี่แหละ
อ๋อ
แล้วใครแม่งเอาขั้วแล้วก็เอา
ตีข้างนอกเลยพี่ เอาปะล่ะต่อยเลย
ใครเอาโต๊ะคราฟแม่งมาวางไว้
เงียนโว้ยเงียนเงียนจริง กูอยากใส่เอ้ยพวก
อย่ามาโชว์แถวเราแถวนี้
เก้
ถ้าเครื่องผมดับเมื่อไหร่ปุ๊บหยุดคลิปทันที
ดูคลิปแล้วผมจะด่าพี่เขาต่อว่า ทำไมตรวจสอบไม่ดีวะ แหม
แล้วก็ด่าว่าโอ้โห
ก็เครื่องโทรศัพท์แม่งไม่ดีอะถ้าดีป่านนี้อัดคลิปได้แล้ว
โอ้ยแล้วพี่เอากล่องค้ามาอะไรข้างนอก
เอาไว้ข้างในทำแป้เลยกูสร้างบ้าน
เอาแล้วไม้ผมมา
เอาก็อยู่ใต้นั้นแหละเอาอยู่นี่ <laughs> ไป
เอามา กี่ก้อนวะ
มีของกูอยู่ด้วย
เอ้ยเอามาเผาให้เป็นถ่าน
ไปเอาต้นโอ๊กมาปลูกไปจะได้มีแอปเปิลกินทำแอปเปิลทอง
ผมทำไม่เป็นอ่ะ
และนี่ก็คือเกม Minecraft ตัวเต็ม 0.13.0
กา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  เย่ได้ไก่ เขาไม่แบ่งอาหารนะพี่แน่
ไอ้กากเอ้ย
เฮ้ยสลายคามือเลยกู
รบ
พี่
เรียนแตก
เห็นข้างบนไหมมีถ้ำด้วยเย้เข้ไปไหม
โคตรมหาเทพเกรียนหัวเขียว
ไม่ไปอ๋อไปดิเดี๋ยวในนั้นมีโคเต็มเลย
โคแหละ
ถ่านหินไงไอ้สัตว์
โอเค
ขอโทษนะที่พูดคำหยาบไปนะเพราะไอ้แคร์แม่งไม่เข้าใจเลย
โคขี้
ขี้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 
ทางนี้ทางนี้ทางนี้เฮ้ยเดี๋ยวมันจะมืดแล้วเนี่ย
พี่ผม เอาถ่านก่อนไหม
เฮ้ยแคร์มันจะมืดแล้วแคร์มันจะมืดแล้ว
คุยก่อนเถอะ
เอาตาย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 
เออไปคุยก่อนเถอะไปคุยก่อนเถอะ เออเดี๋ยวพี่ไปเอาโคเอง
ไปเลย
เดี๋ยวกูไปขุดต้นไม้เอาเผาเอาไปนะ
ตายตายตายแน่ผีมาผีมาแล้ว
บ้านมึงเบิ่มหมอปะล่ะถ้าผีไม่มา
ถ้าผีมา
มาดิ
กูจะเอาไอ้นี้
โอเคไอฟิลเตรียมบ้านบึ้มได้เลยบ้านบึ้มได้เลยเพราะกูปิดหมดไว้
<laughs>
เดี๋ยวเปิดก่อนเอาแค่ระดับหนึ่งพอระดับเต็มเดี๋ยวมันยากเกินไป
อ้าว ไม่ no way no way no way วับเอาทำไมผม
ทำไมเจอแกะเต็มเลยวะ
โอเคบ้านเองดู
แกะแม่งล่อหูล่อตาฆ่าแม่งตายเลยดีกว่า
ค่ายนะไปเลย
อะไรเกี่ยวอะไรกู
อ้าวเฮ้ยทานเฮ้ย
เกี่ยวดิ
ไฟ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
มึงโดนไฟทิ้ง
ไป ติดสิ
ฮะ
ตั้ง โดนไฟทิ้งไป
พี่ไปไหน พี่ไปไหน
ตัดไม้อยู่
ไปดูในโก
อ้าว และผมเข้ามา
เอออยู่ข้างในก่อนเดี๋ยวพี่ตัดต้นไม้แล้วก็ไปเผา
เดี๋ยวนะมันบอกว่าให้เองอยู่ข้างในบ้านมาก่อน
ผม
แล้วมันจะไปยึดต้นไม้แป๊บ
พอง
เอาเหรอ
เฮ้ยตบมือทำไม ตรงนี้ก็มีทางออกทางนู้นก็มีทางออก
ทางซ้ายทางขวา
ซ้ายขวาหน้าหลัง
เอ้ยเดี๋ยวมืดจุงเบย แค่อยู่ใส
ขอ15 บาทขอ15 บาท
รถมันเยอะ
ขอ15 บาท
อยู่นี่
มีไหม
เอาเฮ้ย เฮ้ยเตาเผาไปไหน ไอ้แค่เตาเผาไปไหน
อยู่ที่ผม
แค่เตาเผาอยู่ไหน
อยู่ที่ผม
อยู่ไหน
ปลาร้าไอปลาร้านี่เหม็น
ทำไมมืดงี้วะ
ผมก็นี่ไงผมปักทอดไปแล้วพี่อยู่ไหนอะ พี่อยู่ไหน
ไอ้นี่กินเหล้าเมาเหรอ
พี่อยู่ไหน
เมา เมาเดือดจริง
ครับ
ดูน้องเดี๋ยวมา
ไปไหน
อ๋อไอ้นี่ไปให้แมว
อยากเป็นลูกพี่อยู่ไหนอะ
ก็อยู่ในบ้านไงฟรู
เอ้าบ้านพี่สร้างแต่เมื่อไหร่
อยู่ก็บ้านทำนะบ้านเดิมนี่แหละใช้บ้านไหนล่ะ
เดี๋ยวเอารองเท้าตกนั่น
แล้วแคร์อยู่ไหนล่ะ
ผมอยู่นอก
เอ้ากำ ตาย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 
ผมไปอยู่ในถ้ำ
อยู่ในถ้ำไม่นั่นใช่ป่ะถ้ำที่มันมีแต่ถ่านหินอะ
โอ้ย เอ้ยคนเมาเว้ยเปิดประตูเข้าบ้านหน่อยดิ เปิดดิ
ฮะ
บอสเปิด
โอ้ยโอ้ยแล้วกูจะเปิดได้มึงไอ้สัส
โอ้ยมองอะไรไม่เห็นเลย
เดี๋ยวก็เห็นในสองวิ
ฮีโร่ไฟมา
ไอ้สอง ฮีโร่บายบ้านมึงอยู่แถวนี้
ดูหมาดิไม่งาปากเนาะ
อาปากแม่งจะกัดคุยมึงไง
เอาเข้าไป
หัวที่ไม่จ้าบ้านจ้า
เอาไปเอา5 บาทมา
ไม่มี
เออไอ้เหี้ยเอาไป
พูดไปแล้ว มี5 บาทในกระเป๋าไอ้ฟอร์ดให้มา
ยกล้อ
ระบบ
โอ้ยหน้าไม่เอ้ยทำไมพี่ถึงเอ้ย
ไอ้ระบบไอ้นี่ โรงเรียนวัดหนองเกตนะโรงเรียนวัดหนองเกต ใครแน่มาเลย
ผม <laughs> เฮ้ยมึงอย่าไปท้ากับเขา
เดินไปจบ
ถ้าเขาแน่นะ
อีฉันป่าฟิวอยู่ป.5
ป .5 อะไรป
อยู่ป .5/2
ป.5 อะไรม.5 ไอ้สัส
ม.5 เหรอ
.6 ม.5 หาอะไรมึงอยู่ป.5
เฮ้ย
ม .5
ทับคอไม่วัด
กองค้ากูมา
ฮะเอารองเท้ามึง
สัตว์ กองค้ามากองค้ามา
อีหัว
กองค้ามา
เอ
เฮ้ย้
ย
กองค้ามา
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
วางไว้นี่วางไว้นี่วางไว้นี่
กูไม่ได้ทำอะไรทะลึ่งขนาดนั้นนะ
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
เราไปเจ
ถ้าเล่นโทรศัพท์มากอ่ะตาจะบอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเผลอวางไม้ถอยเด้ ตาย
เดี๋ยวให้เพื่อนผมจับป้ามาเลย
ใครวะ
อย่ามายุ่งเด้อ
เดี๋ยวโทร
เออ
แจ้งตำรวจให้มาจั
โอเค
เงียบไปดิ
เอ้ย
พี่ไปเอาทอดดิ
เจ็ดแน่นอน
เอาว่ามีสองอัน
เฮ้ยมึงตอบทำไม
โอ้สัตว์
ตีแมงวัน
แมงวันชี้อะไรมึงตีกู เออสัตว์
น่ะแมงวันตอมตี
ใครวะแม่งสร้างดังนี้
แมงวัน
ก็โอ้
แมงวันแมงตีกัน
อุ้ย
โอ้แมงวันเย็ดกัน
อ๋อ
ไหนบอกว่าไม่พูดคำหยาบไงมึงพูดเต็มเต็มเลย
เหมือนกับพี่
โคเต็มเลย
เราไม่ต้องห่วงกูทำหยาบแน่นอน
ไอเวน
เว้น
มึงแหละ
ตรงนี้เป็นถ้ำไม่เห็นมีโคเลย
เยอะแยะ
ไหน
เดี๋ยวทางนี้มีน้ำ
ไอ้แค่หมาออกมา
เฮ้ยเอาหมาก็ไป หรือเปล่ากี่บาท
3.50 บาท
ไม่พี่เอาคุยกู
<laughs> อย่ามาเธอเรื่องไหนดิ
เออ
ต่อยตาแตกเลย
หมามันอุ้มคุย
เฮ้ยทางตัน
ไม่ไหว
เห็นไหมดู
แล้วอุ้มหมาเร็วเดี๋ยวเราเล่นให้ก่อน
ไม่ เฮ้ยไม่ต้องมายุ่งเลย
หมาเข้าบ้าน
เฮ้ยมึงนี่
โอเคครับคลิปพีก็มีเพียงเท่านี้กลับบ้านก่อนเครื่องกูจะดับแล้วซึ่งบอกไปแล้วว่าเครื่องผมดับปุ๊บจบคลิปทันทีฮะ
ดับแล้วอ่ะ
จะดับแล้ว
ยังไม่จบคลิปนะ
เดี๋ยวถ้ามันดับแล้วจะบอกให้จบคลิปได้เลยนะ
ยัง
กลับบ้านก่อน
มาพวกกูอยากเย็ด
ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะโอเค
ตายเหรอ
ดับจริงเหรอ
จะเหลือเหรอ
เอาดับแล้ว
ยังไม่ดับยังไม่ดับ
กวนผม
วางของเลยเดี๋ยวของหายแค่ของหายแน่นอนเลย
ไอพี่ไอเพื่อน
ว้าว
เราติดคำว่าพี่
โอเคครับก็สวัสดีครับไม่ใช่
เพื่อนพี่แชร์มาคน เดียว
bye bye see you again goodbye.
สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้
กูไนท์บ๊ายบาย
อ้าว
อ้าว
หลุดยิงด้วยเหรอ
แม่ง
สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนไซโยนาระเด้อ